Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ส่วนผู้ที่มีอายุมากกว่า 1,800 ปีไม่ควรรับชม ขณะปั่นจักรยาน กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ครับเราไม่ได้มากับอัตราการชนะนะฮะ แต่ว่าเรามาเพราะว่าเราอยากเล่นเกมนี้เนาะ เกม Doomsday Rampage นะฮะ ค่าย PG นะ สำหรับวันนี้ครับมากับทุน 1,200 นะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเสียเวลากันไป ขออนุญาตเริ่มต้นที่ bet 10เลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ เริ่มต้นด้วยการกดเองก่อนนะฮะ เอาว่ะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ แตกดี แตกแบบลั่นสนั่นทุ่งเลยทีเดียวนะ มาวันนี้เรามาลองกันนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เอ้ย โอ้โห ได้ที่ชาร์จ2อันนะ ต้องได้ที่ชาร์จ3อันนะฮะ ถึงจะได้เข้าไปลุ้นตัวคูณเนาะ หลายๆคนก็เคยเล่นแล้วแหละ ไปครับผม30หมุน โอ้โห ไปกันเรื่อยๆฮะช่วงนี้ โอ้โห มาที่ชาร์จ2อันอีกแล้ว ไปกันฮะ อย่างไร อย่างไรเอ่ย โอ้โห หรือว่าต้องกดเองฮะ กดเออสวยงาม โอ้โห ที่ชาร์จ4อัน แล้วก็เอเต็มหน้าอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ ข้ามตัวแรกไปเลย มาครับ มาลุ้นกันครับ ว่า คูณตัวที่2จะเป็นอย่างไร โอ้โห level up สวยงามฮะ นี่แหละฮะ ขอคูณ100เลยได้ไหม คูณ100โอ้โห ยากไปนะฮะ คูณ30มาก่อนเลยกัน <laughs> โอ้ย สวยงามฮะ ช็อตนี้ 1,200 ปรับ bet แล้วลุยต่อกันเลยดีกว่า สวยงามครับ โอ้โห ตัวคูณมาอีกแล้ว ตัวคูณมาอีกแล้วแบบนี้
Stay crazy, stay alive.
level up สวยงามฮะ ยังไง level up อีกป่ะ โอ้โห คูณ10ช็อตนี้ สวยงาม โอ้โห มาไวว่ะ ไปกันต่อที่ bet 50เลยแล้วกัน อ่ะ เริ่มหน่วงๆละ เริ่มหน่วงๆละ เริ่มจะไม่ค่อยมาแล้วนะ เอาแล้วสิ เออ <laughs> ยังไงเอ่ย โอ้ย เริ่มหน่วงๆละ อ่ะ สู้หน่อยแล้วกัน สู้หน่อยแล้วกันฮะ มีโอกาสสู้โอ้ย สายชาร์จมา2สายเมื่อกี้ มา2สายอีกแล้ว ยัง เราจะสู้เรื่อยๆนะฮะ ไปกันเรื่อยๆครับ สำหรับเกมนี้นะครับความสนุกมันอยู่ที่ลุ้นตัวคูณไปเรื่อยๆนี่แหละ แล้วก็ลุ้นสายชาร์จไปเรื่อยๆนะโอ้โห โอ้โหมาทีละอัน2อันนะอย่างนี้แย่เลย แย่แล้วแบบนี้แย่แล้ว แย่แล้วเพื่อนๆแบบนี้อ่ะขออนุญาตใช้ตัวช่วยหน่อยแล้วกัน ไปครับผม10หมุนตึงๆ เอาแล้วสิ โอ้โห มันเริ่มเอาคืนว่ะทุกคน มันเริ่มเอาคืนว่ะ โอ้โห สายชาร์จมาสายเดียว ยังไงต่อฮะ ไปกันเรื่อยๆนะ วันนี้เราทุนมาที่ 1,200 เนาะเราก็จะ ซัดกันไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีกำไรแล้วแต่ว่าเรา ยังไม่ยอมจบนะทุกคน สวยงามครับ อย่างไรสายชาร์จ1สายไปตึงๆฮะ ไปครับผม30หมุนไปครับ 3,000 นะ30หมุนเนี่ย ไม่น้อยเลยนะ <laughs> โอ้โหแล้วมันเอาคืนรัวๆเลยทุกคนมันเอาคืนรัวๆเลยว่ะ ยังไงฮะ โอ้โหเงียบกริบเลย เงียบกริบเลยทุกคน เป็นอย่างไรมาดูกันยังไงสวยงามครับ3สายมาแล้วโอ้โห
Now make this chase legendary.
level up ไปก่อนสวยงาม ยังไงฮะ level up ก่อน level up ก่อนสวยโอ้โหเข้า bet 100อย่างนี้ยังไงฮะ
Yes!
ขอ คูณ
That's how you claim your crown.
50 ขึ้นไป โอ้ยสวยโอ้โหคูณ50ช็อตนี้ 50,000 โอ้โหยังตึง
Fantastic.
ยังตึงครับ มาแล้วครับ4สายโอ้โห ยังไง
You're unstoppable.
ยังไงครับโอ้โห4สายอย่างนี้ คูณ20โอ้เบาจัดเลย
Fantastic.
เฮ้ยถือว่าโอเค ไปครับผม อย่างนี้สู้ได้ฮะอย่างนี้สู้ได้ เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่เป็นไรฮะอย่างนี้สู้ได้ครับ ลุยต่อครับที่ bet 300จัด bet 500ได้ปะ bet 300ก่อนแล้วกัน ไปครับผม30หมุนครับ bet 300 ยังไงเอ่ย ยังไงดี พอหรือเปล่าพอแค่นี้ก็ถือว่าโอ้โหโคตรกำไรเลยนะ ถ้ามองแค่นี้ก็ถือว่าโคตรกำไรแล้วนะเอาจริง ยังไงเอ่ยโอ้ยที่ชาร์จ2ตัวแล้วคราวนี้เรามาที่ bet 300ด้วยนะบอกเลยถ้าเกิดว่า เข้าตัวคูณนะบอกเลยว่าขี้แตกครับ มาที่ bet 300แบบนี้ ไอเราก็หวัง ไว้สูงซะด้วยสิ หวังไว้สูงซะด้วยสิ โอ้โหเสียดายจังเหลือ 57,000 ละ ไม่เป็นไรฮะ ไปกันต่อครับ ยังเชื่ออยู่ยังเชื่ออยู่ว่าจะมานะทุกคน สำหรับ Doomsday Rampage นะ ไปต่อฮะ30หมุน ต้องมาแหละ ต้องมาแหละ ถ้าไม่มาก็ร้องนะ <laughs> สวยงามไหมสวยงามอยู่ดีไปต่อครับยังไงครับสวยถังน้ำมันโอ้โหคิวด้วย เคด้วย โอ้โหมีแต่ตัวด้วยทั้งนั้นเลย <laughs> อย่างไร โอ้โหตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 52,000 ละ จาก 60,000 กว่านะทุกคน ไม่เป็นไร ยังเชื่อว่าจะมาอยู่นะ ยังเชื่อว่าจะมาอยู่ โอ้โหอย่างนี้แย่ละ แย่แล้วทุกคนหรือว่าเราควรพอดี เอาไงดีเหลือ 49,000 ตอนนี้กำไรเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เอาไป10หมุนก่อนแล้วกัน มาไม่มาว่ากันครับโอ้ยโอ้โห2ชาร์จมาแล้ว เข้าใกล้ความเป็นจริงแล้วทุกคน ยังไงครับโอ้โหสวยงาม4ชาร์จ4ชาร์จอย่างนี้
Stay crazy, stay alive.
level up ไปเลยครับช่องแรก ช่องนี้ว่ายังไง โอ้โหคูณ15 45,000ครับสวยงาม
Fantastic.
เอายังไงดีทุกคน ทุกคนเอายังไงดี รู้สึกว่า นี่ก็สุดแล้วนะ อ่ะขออีกสัก นิดหน่อยแล้วกัน นิดหน่อยแล้วกัน ขอสักนิดสักหน่อยแล้วกันมา มีโอกาสถึงแสนนะฮะบอกเลย โอกาสยังไงโอ้ยสวยงามครับ3ชาร์จแบบนี้ เรียบร้อยครับ
Now make this chase legendary.
เรียบร้อย level up สวยงามครับ คูณเท่าไหร่ level up อีกป่ะ level up อีกได้ป่ะโอ้โหคูณ30ช็อตนี้ สวยงามครับจบเรียบร้อยน่าจะพอเพียงเท่านี้แหละ เอ้ยสุดยอดมากเลยฮะอย่าลืมนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับหรือว่ากลุ่มอัตราการชนะนะฮะสามารถคลิกลิงก์เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับแล้วก็มาดูอัตราการชนะกันได้นะฮะ ยังไงก็รบกวนทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Lead Spin ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีจ้าไว้เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย